พัฒนาการเด็กก่อนเลยนะคะ ซึ่งพอเรารู้จักพัฒนาการเด็กอะค่ะ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้นิวอะอยากจะมาสอนเรื่องการแบ่งปันผ่านกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเด็กอายุ สาม ขวบนะคะ ก็เริ่มมีพัฒนาการทางด้านสมองค่ะ ที่เขาจะเชื่อมต่อเซลล์ประสาทไปให้มันซับซ้อนมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเขาก็เลยจะเริ่มมีความคิดที่เข้าใจหลักเหตุผลมากขึ้นแล้วนะคะ จริงๆเราอะสามารถอธิบายเรื่องของการเข้าสังคมการแบ่งปันตรงนี้ให้น้องๆตั้งแต่วัยสามขวบขึ้นไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูพี่นิวค่ะ จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการจัดกิจกรรมเพื่อเด็กๆนะคะ ในวัยประมาณ ห้าถึงสิบสอง ปีค่ะ ให้เขาได้มีการรู้จักการแบ่งปันนะคะ ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ และในคลิปนี้นะคะ นิวก็จะมาแชร์พัฒนาการของเด็กในวัย ห้าถึงสิบสอง ปีด้วยนะคะ รวมถึงไอเดียแรงบันดาลใจค่ะ ว่าทำไมเราถึงอยากจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักเป็นกิจกรรมกับสำหรับเด็กนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sapiens Health ไว้ด้วยนะคะ เริ่มที่พัฒนาการเด็กก่อนเลยนะคะ ซึ่งพอเรารู้จักพัฒนาการเด็กอะค่ะ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้นิวอะอยากจะมาสอนเรื่องการแบ่งปันผ่านกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเด็กอายุ สาม ขวบนะคะ ก็เริ่มมีพัฒนาการทางด้านสมองค่ะ ที่เขาจะเชื่อมต่อเซลล์ประสาทไปให้มันซับซ้อนมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเขาก็เลยจะเริ่มมีความคิดที่เข้าใจแล้วก็เข้าใจหลักเหตุผลมากขึ้นแล้วนะคะ จริงๆเราอะสามารถอธิบายเรื่องของการเข้าสังคมการแบ่งปันตรงนี้ให้น้องๆตั้งแต่วัยสามขวบขึ้นไปได้เลยค่ะ ส่วนในเด็กวัย ห้าถึงสิบสอง ปีนะคะ เขาก็จะเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้น้องก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอยู่แล้วค่ะ รู้จักการเข้าสังคม ได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ รู้จักกับคุณครูค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะรู้เรื่องของการ อยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ เรื่องของการแบ่งปัน การอยากเป็นที่รักพวกนี้ค่ะ น้องๆเขาก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา มันถือว่าเป็นหนึ่งในพัฒนาการของเด็กเขานะคะ การแบ่งปันของเด็กแต่ละช่วงวัยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้นิวจะมาแชร์ข้อมูลให้ฟังง่ายๆค่ะ สำหรับน้องๆเด็กสามขวบนะคะ เขาจะรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็รู้จักการผลัดกันเล่นของเล่นแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปถึงขั้นที่ต้องแบบเสียสละของเล่นที่ตัวเองเล่นอยู่ไปให้คนอื่นเนี่ย เขาอาจจะยังไม่เข้าใจตรงจุดนี้ค่ะ สำหรับเด็กช่วงวัยก่อนเข้าเรียนค่ะ สามถึงห้า ขวบนะคะ สมองของเด็ก ห้า ขวบนะคะ ก็คือจะพัฒนาโตไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ น้องๆเนี่ยสามารถคิดอะไรได้ซับซ้อนมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีทักษะความสามารถทางเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การเข้าสังคม การคิดอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นได้นะคะ พูดง่ายๆนะคะว่าเด็กในช่วงนี้ค่ะ เขาก็จะมีพัฒนาการทางด้านภาษา การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การเข้าสังคมค่ะ อาจจะรวมไปถึงเรื่องของการเรียนคณิตพวกนี้ไปด้วยเหมือนกันค่ะ ที่เป็นหลักตรรกะหรือว่าการวิเคราะห์นะคะก็จะเป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะสนับสนุนให้เขาค่ะ ได้ทำกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆค่ะ ทำให้เขาเนี่ยรู้จักการอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็เป็นคนดีในสังคมได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถส่งเสริมเรื่องของการแบ่งปันให้กับลูกๆได้นะคะ ด้วยการที่เรารู้จักชมเชยเขานะคะ เวลาที่เขาแบบทำได้ดี รู้จักแบ่งปันได้ดีค่ะ สามารถชมเชยได้เลยนะคะ เขาจะได้รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำอันนี้ทำถูกแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถโฟกัสไปที่เรื่องของหลักเหตุและผลค่ะ สามารถบอกเขาได้เหมือนกันนะคะ อธิบายเป็นข้อเท็จจริง แล้วก็พูดถึงเหตุผลได้ค่ะว่าการแบ่งปันเป็นยังไง หรือว่าทำไมเราถึงต้องแบ่งปัน การแย่งของเล่นคนอื่นมันจะไม่ดียังไงเงี้ยค่ะ ก็คือค่อยๆอธิบายสร้างความเข้าใจให้กับเขาได้นะคะ ค่ะสำหรับเด็กในวัยเรียน ห้าถึงสิบสอง ปีนะคะ เขาจะเข้าใจเรื่องการแบ่งปันได้ดีแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าสังคมมาได้สักพักหนึ่งแล้ว กำลังเข้าสู่ชั้นประถมแล้วด้วยนะคะ ซึ่งพัฒนาการของเด็กในช่วงนี้ค่ะ น้องๆเขาก็จะมีความอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมค่ะ ต้องการแบบมีพัฒนาการทักษะทางด้านจิตใจนะคะ ก็เลยจะทำให้เขาว่าอยากจะเป็นที่รักมากขึ้นค่ะ เขาก็จะรู้จักกฎระเบียบของสังคมได้เป็นอย่างดีนะคะ เข้าใจว่าจะต้องทำตัวยังไง หรือว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ น้องๆในวัยประถมนะคะ ที่อยู่ในช่วง ห้าถึงสิบสอง ปีค่ะ เขาจะมีพัฒนาการทางด้านของการมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ การแก้ปัญหาด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็การเป็นตัวของตัวเองนะคะ มากขึ้นค่ะ เด็กในวัยนี้นะคะ เขาก็จะรู้จักการมีเหตุผลค่ะ รู้จักอดทนอดกลั้นมากขึ้นนะคะ ซึ่งในวัยของ ห้าถึงสิบสอง ปีเนี่ย มิตรภาพหรือว่าความเป็นเพื่อนค่ะ มันจะซับซ้อนแล้วก็เหมือนลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะ ที่นิวตื่นเต้นที่อยากจะแบบมานำเสนอมากเลย เพราะว่านิวนะคะมีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะสอนเรื่องของการแบ่งปันให้น้องๆค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับการที่เขาได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งที่เขาซึมซับกันในวันนี้ หรือว่าในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มันจะสามารถส่งเสริมแล้วก็ทำให้เขาอะเรียนรู้จนถึงตัวเขาในวัยที่เป็นผู้ใหญ่ได้เลย เออ เขาจะเติบโตมาเป็นคนในสังคมที่ดีได้นะคะ ผ่านการเรียนรู้ตรงจุดๆนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงวัยเด็กนะคะ ยิ่งตั้งแต่แบบ ศูนย์ถึงแปด ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆที่เด็กเขาจะซึมซับแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ดีๆค่ะ ในกิจกรรมวันนี้นะคะ จะมีตั้งแต่วัย สาม ขวบจนถึง สิบสอง ขวบเลยนะคะ แล้วน้องๆก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ ซึ่งนิวอยากจะมาแชร์ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เด็กๆเนี่ยเขามีความตื่นเต้นแล้วก็กระตือรือร้นในการที่อยากจะเรียนรู้มากๆค่ะ แล้วก็เขาเหมือนชอบเจอสิ่งใหม่ๆอะค่ะ การที่เขาได้เจอนิวเนี่ยก็ทำให้เขามีส่วนร่วมเหมือนกัน แล้วก็ทำให้เขาแบบมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ มีการตอบโต้อย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงแรกค่ะของการเริ่มกิจกรรมนะคะ ด้วยความที่นิวมาเป็นครั้งแรกใช่ไหม นิวก็จะแนะนำตัวกับน้องๆค่ะ ก็เลยสร้างระเบียบการทักทายด้วยกันนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาอยากจะทักทายนิวแบบไหน อาจจะมีเป็นการจับมือ เลือกการกอด เลือกการแตะมือกันแบบนี้ไหม หรือว่าอยากจะ shake hand กันอย่างนี้นะคะ ซึ่งน้องๆก็เลือกหลายอย่างเลยค่ะ มีเต้นด้วยนะ น้องๆก็แบบกล้าเต้นกล้าแสดงออกต่อให้เขาแบบว่าไม่เคยเจอเรามาก่อนนะคะ เขาก็สามารถทำได้เหมือนกัน จากตรงนี้นิวก็จะเห็นว่าทุกคนนะคะ เขาสามารถเลือกแล้วก็ตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองอยากเลือกได้อะค่ะ เหมือน มันเป็นการตัดสินใจง่ายๆเนาะว่าเราจะ shake hand หรือว่าเราจะแบบแตะมือน้องๆก็เลือกแล้วก็ทำเองมีความสุขในการที่ได้ทำค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเข้าสู่เรื่องของการอธิบายค่ะว่าในวันนี้นิวมาจัดกิจกรรมนะคะเพื่ออยากให้ทุกคนรู้จักเรื่องของการแบ่งปันแล้วน้องๆค่ะตั้งแต่แบบวัยประมาณสี่ขวบค่ะเขารู้เรื่องเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะอยู่ในสังคมแบบมีความสุขเนี่ยการแบ่งปันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะเท่ากับว่าเป็นทุกคนเนี่ยมีพื้นฐานมาดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในการที่เราจะอธิบายค่ะว่าแบบเออการแบ่งปันเนี่ยมันอาจจะต้องมีทั้งผู้รับผู้ให้นะคะหรือว่ามีสิ่งที่เราอะอยากจะบอกอธิบายเขาอะค่ะในจุดเนี้ยทุกคนคะคือนิวอะจะบอกว่ามันก็แอบเป็นเรื่องยากนิดนึงค่ะเพราะว่าเวลาที่พอเราจะเข้าเนื้อหาอะไรที่เหมือนเราอยากจะสื่อออกไปโดยการแบบบอกเล่าเฉยๆมันทำให้น้องๆบางคนนะคะอาจจะแบบหลุดโฟกัสเขาหลุดไปจากเราได้อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ค่ะว่าเอ่อถ้าเกิดเราอยากจะสอนเด็กๆอะค่ะบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องหากิจกรรมหรือหาอะไรมาดึงให้เขาอยู่กับเราได้ก่อนนะคะหลังจากนี้เราก็ไปเข้าสู่ช่วงของการทำกิจกรรมกันค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กๆนะคะในวันนี้เนี่ยนิวก็มาจัดกิจกรรมที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าการแบ่งปันนะคะมันจะมีความหมายยังไงค่ะโดยการที่เราจัดกิจกรรมเป็นการทำกิจกรรมระบายสีสดใสนะคะเพื่อให้เขารู้จักการแบ่งปันค่ะนิวก็เตรียมรูปภาพไว้ให้เขาแบบนี้นะคะหลายอันมากเลยแต่ว่านิวเนี่ยจะให้สีเขาคนละหนึ่งแท่งเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเขาอยากจะทำให้รูปภาพเขามีหลากหลายสีหรืออยากจะระบายสีให้สวยเขาก็ต้องมีการพูดคุยมีการแชร์ลิงแบ่งปันกันค่ะซึ่งก่อนหน้าที่เราจะเริ่มระบายสีนะคะนิวก็ถามน้องๆเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดว่าเราอะอยากจะได้รูปภาพที่หลายๆสีหรือว่าอยากจะให้รูปภาพของเรามันสวยอะเราจะต้องทำยังไงเชื่อไหมคะว่ามีน้องที่แบบอายุ สี่ถึงห้า ขวบอะยกมือตอบได้เลยนะว่าต้องรู้จักแบ่งปันค่ะต้องแบ่งกันค่ะอย่างเงี้ยหรือว่าพอเราถามว่าแบบอ้าวแล้วการแบ่งปันของทุกคนน่ะมีอะไรที่แบ่งปันกันได้บ้างแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยยิ่งถ้าเป็นน้องโตค่ะเขาจะยิ่งบอกได้ลึกซึ้งมากเลยว่าการแบ่งปันแบ่งได้ทุกอย่างเลยครับแบ่งความรักได้ครับแบ่งประสบการณ์ได้ครับหรือว่าเราอยากจะแชร์อะไรก็คือการให้ครับแล้วก็ในระหว่างที่จัดกิจกรรมนะคะก็อาจจะมีน้องๆบางคนค่ะที่มองว่าเขาอะไม่อยากจะแบ่งปันหรือไม่อยากจะลุกไปหาเพื่อนๆนะคะอ่ะระบายสีเดียวก็ได้ซึ่งในวิธีการที่เราจะแก้ปัญหานี้นะคะก็คือเราก็จะเหมือนกระตุ้นให้น้องๆค่ะได้สอบถามเพื่อนๆค่ะลองถามเพื่อนไหมว่าเพื่อนมีสีอะไรบ้างหรือว่าลองดูไหมว่าเออเรามีสีนี้นะเพื่อนอยากได้ไหมซึ่งก็เริ่มจากการที่ให้เขาสื่อสารออกมาก่อนนะคะบางทีแบบเขาไม่ได้ลุกไปหาเพื่อนแต่ว่าถ้าเพื่อนได้ยินว่าเอ้ยเขาอยากได้สีไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเพื่อนที่เดินมาหาก็จะเริ่มมีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการแบบกำชับกฎให้ชัดเจนเลยค่ะว่า เราอะจะไม่มีการให้สีกับน้องๆนะคะ ซึ่งน้องๆก็ต้องไปแบ่งสีกับเพื่อนๆเอาเองจะได้รู้จักการแบ่งปันกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ที่มีลูกที่กำลังแบบเผชิญกับความท้าทายนี้อยู่ ลูกไม่ค่อยอยากแบ่งปัน ลูกหวงของเนี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเหมือนเข้มงวดกับเขาได้นิดนึงค่ะ ตั้งแต่วัยสามขวบเนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้แล้วค่ะว่าสิ่งที่เขาควรทำไม่ควรทำมันเป็นยังไงค่ะ ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องตามใจลูกไปซะทุกอย่างค่ะ นิวก็เลยขอมาสรุปกิจกรรมในวันนี้นะคะว่าน้องๆที่ได้ทำกิจกรรมนี้ค่ะ ก็ถือว่ามีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของการแบ่งปันได้เป็นอย่างดีค่ะ เหมือนเขาจะมีพื้นฐานมาแล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ น้องๆทุกคนก็กระตือรือร้นที่อยากจะแชร์ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นผลงานของเขาค่ะ บางคนเนี่ยพอเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คืออยากจะออกมา present อยากมาเล่าเรื่องราวเลยค่ะว่าตอนนี้ผลงานของเขาเป็นยังไงบ้าง เขามีสีแบบไหน ส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่ดูคลิปอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำกิจกรรมแบบนี้กับลูกๆนะคะ จริงๆแล้วเป็นพ่อแม่ทำกับลูกๆเองก็ได้เลยค่ะ ก็คืออย่างเช่นเรามาระบายสีด้วยกันนะคะ ใช้สีกล่องเดียวกันแบบนี้ก็รู้จักการแบ่งปันได้แล้วนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่เป็นผลัดกันเล่นทีละตาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็เป็นการที่คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถทำกิจกรรมกับลูกได้ที่บ้านนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทาง H-Kids แล้วก็ครูพี่นิวค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือว่ามาแชร์คุยกันได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Sapiens Health นะคะ จะมีเรื่องราวกิจกรรมดีๆค่ะ แล้วก็เป็นเทคนิคของการที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเด็กๆนะคะ หรือว่าเข้าใจสุขภาพของเราได้มากขึ้นค่ะ ในช่อง Sapiens Health เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Sapiens Health.